ดีชาวมวยไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเรื่องเก่าเล่าใหม่วันนี้นะครับเราพาทุกท่าน มาย้อนชม ประวัติศาสตร์มวยไทยของเรา ระหว่าง ยอดขุนพลศิษย์ไตรภูมิ ซึ่งวันนั้นชกกับ นักกีฬาชาวสหรัฐอเมริกา จิมมี่ เลไทเปียนะครับผม ก็เป็นเทปเก่าเล่าใหม่นะครับ เพื่อสืบสานประวัติศาสตร์ให้ลูกหลานเรา ได้รับรู้ให้สิ่งเหล่านี้สิ่งอันมีคุณค่าเนี่ยอยู่คู่เมืองไทยของเราไปนานแสนนานนะครับ วันหลังลูกหลานที่เกิดไม่ทันก็จะได้ดูได้ชมกันนะครับความยิ่งใหญ่ของมวยไทยนะครับผม ครับวันนี้สำหรับ ยอดขุนพลศิษย์ไตรภูมินะครับถ้า คอมวยท่านไหนที่มีความรู้เรื่องประวัติเรื่องอะไรก็นำมา แชร์เพื่อนๆนะครับในคอมเมนต์เช่นเคยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะ พูดคุยกันเฉพาะเรื่องผลงานในเวทีวันนี้นะครับ นะครับ จิมมี่ก็แน่นอนครับนักกีฬาของอเมริกาเนี่ยเขา ก็เรียนเทควันโดเรียน การต่อสู้แบบคาราเต้นะครับลักษณะการชกเขาก็จะเหมือนเหมือนกันที่เราเห็น นักชกอเมริกาในยุคนั้นนะครับ นะครับยอดขุนพลเตะนะครับ เขาก็เริ่มจะรู้นะครับว่าเราเตะเขาพยายามเบี่ยงข้างเพื่อให้ เห็นว่า เป้ามันเล็กลงครับกระโดดเตะไว้ลูกนี้นะครับ เขาเบี่ยงข้างเข้านะครับเพราะว่าเขาแบบพวก เทควันโดสายดำนะครับเขาจะถีบลักษณะนี้ครับนี่ครับเตะเข้าไปเลยครับ เราสายเตะอยู่แล้วนะครับมวยไทยนะครับ ผมดูแข้งขาดูจากหุ่นแล้วคิดว่าแบกน้ำหนักอีกแล้วนะครับไฟนี้โอ้โหเตะเข้าหน้านะครับมีหมัด เขวี้ยงข้างหลังด้วยนะครับนี่นะครับหมัดนี้ ลูกหากินของเขาเลยนะครับ แบกน้ำหนักแน่นอนครับไม่รู้ว่าแบกเท่าไหร่นะครับใครมีข้อมูลก็แชร์กันมานะครับ อือนะครับ แบกน้ำหนักนะครับแบกน้ำหนักเราก็ต้องยอมแบกนะครับเพราะว่า เราต้องเอาวัฒนธรรมไปเผยแพร่นะครับ ก็ยอมเสียเปรียบบ้างนิดหน่อยนะครับ จริงๆยอดขุนพลเนี่ยเป็น มีน้องๆนะครับแนะนำมานะครับ ถ้า ยอดขุนพลเนี่ยจริงๆเป็น ยอดมวยศอกนะครับคือเป็นพรานศอกว่างั้นนะครับฉายาคือตีศอกเก่งมากนะครับ ในยุคนั้นเก่งมากแม้กระทั่งเปรียบเทียบมาถึงยุคนี้ก็หาตัวจับยาก แต่ชกที่อเมริกาวันนั้นคิดว่าเขาห้ามศอกแน่นอนนะครับเพราะว่าจะไม่มีตีศอกเลยนะครับ นะครับแต่ว่า แม่ไม้เก่งของยอดขุนพลคือศอกวันนั้นไม่มีก็ไล่เตะเอานะครับ ศอกโดนห้ามนะครับ อาวุธหลักเลยอาวุธหลักที่เขาถนัดครับโดนห้าม มีเข่านะครับปลายยกมาเริ่มคีบคอตีเข่านะครับตีเข่าโอ้โหนะครับ นะครับหมดยกไปซะก่อนนะครับหมดยกไปซะก่อนนะครับ จับตาดูไปเรื่อยๆนะครับว่าวันนี้ยอดขุนพลซึ่งเป็นยอดมวยศอกเนี่ย ไม่สามารถใช้ศอกได้แล้วเขาจะเอาอะไรนะครับไปสู้นักมวยนะครับ ตามที่จั่วหัวให้นะครับว่า แทงเข่าให้โลกรู้จักไปเลยนะครับ สับศอกไม่ได้ก็แทงเข่าแทนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูวิธีการแก้มวยนะครับ แม่ไม้มวยไทยมันมีหลายอาวุธครับอันนึงใช้ไม่ได้แล้วก็ปรับแผนได้ครับ ขึ้นมายกสองนะครับเขาก็ไม่ยอมเข้าใกล้นะครับแล้วก็มีหมัดเหวี่ยงข้างหลังเนี่ยครับโอ้โหหนักหน่วงรุนแรงมากครับ ดูครับยอดขุนพลโดนเข้าไปครับโอ้โหนี่ครับลูกนี้ ดูเขากะระยะครับเขาไม่ได้เหวี่ยงมั่วนะครับนี่ดูครับเหวี่ยงต้มนี่เข้ากรามนะครับโอ้โห ล้มทั้งยืนครับยอดขุนพลกรรมการ เข้าไปห้ามครับกลัวจะโดนซ้ำ โดนครับโอ้โหโดนหนักเลยนะครับดูดูครับหมัด คือพูดถึงเฉพาะหมัดเพียวๆเนี่ยเราเสียเปรียบเขาอยู่แล้วนะครับฝรั่งนะครับไม่ต้องห่วงนะครับด้วยสรีระด้วยอะไร ดูครับดูอัปคัตปึ้มต่อยเข้าไปอีกนะครับ นี่เป็น นี่เป็นชุดที่สองต่อจากนั้นมานะครับโอ้โอ้โหล่วงเลยนะครับยอดขุนพลนี่ล่วงเลยนะครับ ยกสองมานะครับเขาเข้ามาอัดอย่างเดียวหมดยกครับ น้ำช่วยครับอือหือนะครับ รอดไปได้นะครับเข้ามายกที่สามแน่นอนเขาต้องไล่อัดยอดขุนพล เพื่อปิดบัญชีนะครับยอดขุนพลเราเปลี่ยนแผนครับถ้ายืนอยู่อย่างนั้นโดนหมัดนี่ หนาวเลยครับเพราะศอกเราก็ใช้ไม่ได้นะครับอาวุธเราก็หายไปแล้วอย่างหนึ่งนะครับ นี่ครับ ในเมื่อ ศอกใช้ไม่ได้เตะก็ไม่ยอมเข้าใกล้เรานะครับอย่างนี้ต้อง แก้เกมมาครับโอ้โหดูครับถ้าหลุดมาฟาดเปี้ยงเปี้ยงเลยเขาแก้เกมยังไงครับ ก็ต้องกอดไว้ครับกอดไว้อืมรักกันมาก ถ้าอย่างนั้นก็อย่าให้อยู่ห่างโอ้โหดูครับห่างหลุดมาเป็นชุดเลยนะครับ ยอดขุนพล คีบคอไว้เลยครับไม่ต้องไปนะครับไม่ต้องไป คีบแล้วเสียบอืม โอ้โหวันนั้นถือว่าฉลาดมากนะครับแก้ได้ถูกจุดมากเลยนะครับ คีบแล้วเสียบนะครับ คีบแล้วเสียบนะครับโอ้โหแทงนะครับแทงโอ้โหแต่ละทีนะครับ กระดอนนะครับกระดอนตามเข่าเลยนะครับ ดูครับจากห้าวห้าวกะว่าจะมาไล่น็อกเรานะครับ อือหือแต่พอหลุดมานี่ก็สวนเราหนักเลยนะครับ โอ้โหเริ่มอือหือถอยแล้วเขวี้ยงนะครับตามสูตรเราไม่ให้หนี ไม่ให้หนีแทง แทงนะครับแทงนะครับ โอ้โหไม่ให้หนีเลยครับโอ้โหดูครับหลุดมาโอ้โหเป็นชุดโอ้โหเรานี่ว่ายน้ำเข้าไปเลยนะครับ ถ้าคีบคอไม่ได้เนี่ยมาถ้าห้ามเข่าเราอีกเนี่ยโอ้โหไม่ต้องชกกันแล้วนะผมว่านี่ เนี่ยห้ามศอกนะครับดียังให้ตีเข่าโอ้โหนะครับ ล่วงเลยครับยกมือบายบายเลยแต่ว่า เรานึกว่าชนะไม่ใช่นะครับมันหมดยกพอดีครับโอ้โหหมดยกพี่เลี้ยงรีบมาหอบไปเลยนะครับ หมดยกพอดีโอ้โหนะครับมันไม่ใช่แผนน็อกทีเดียวนะครับ มันก็สะสมไปนะครับเริ่มยกใหม่มาครับเราก็ต้องแผนเดิมสิครับมันได้ผลครับ มันได้ผลจะเปลี่ยนแผนทำไมนะครับ คีบคอไว้นะครับอือจะไปไหนนะครับ อืมเริ่มป้อแป้แล้วนะครับ จะไปไหนโอ้โหนะครับดูสิครับทำกับเขาได้ดูสิครับล็อกคอทำแบบโอ้ย ดูนะครับ คีบ โอ้ยต่อยท้อง มันไปไม่ได้ครับคนคีบคอไว้จะไปยังไงล่ะครับ ไปไม่เป็นนะครับโอ้โหนะครับผมจากที่เคยมัดนี่ก็ หลุดออกนะครับดูสิครับโอ้ยไป แล้วแทงแบบถนัดถนีเลยนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับอือหือผมว่าซึ้งกันทั้งสนามนะครับวันนั้นเจอลูกนี้เข้าไป ไม่รู้จะทำยังไงครับ คือมันจัดโอ้โหนะครับกรรมการเข้าไป ห้ามซุดลงนอนคานก้อยๆเลยนะครับโอ้โหคารวะเลยครับขอคารวะเลยนะครับ ขอคารวะนะครับอืมไม่เอาแล้วครับ ไม่เอาเลยนะครับ ชี้ท้องบอกโอ้ยไส้แตกหมดแล้วนะครับ ยังจะให้ชกอีกแล้วโอ้ยจุกครับจุกน่าเห็นใจนะครับเขาก็สู้นะครับมันในบ้านเขานะครับคือจัดที่อเมริกานะครับ แต่ว่า ก็ จัดร่วมกันนะครับไทยกับอเมริกานะครับดูสิครับโอ้โหแทงแบบนี้